ตั้งแต่แรกทุกๆอย่าง ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของแผนคุณทั้งสิ้น คุณอย่าใช้ผมเป็นหมาก ตั้งแต่การหักค่ามัดจำ ให้ผู้ค้ารายย่อยลงทะเบียนซ้ำเปิดร้านพวกเขาใหม่และพวกเขาจ่ายค่ามัดจำ5 เท่าทั้งหมดล้วนเป็นอุบาย ของคุณทั้งนั้น
มันไม่ใช่อุบายอะไรเลย มันเป็นกลยุทธ์ของผมเฉยๆ
กลยุทธ์อะไรเหรอครับ กลยุทธ์ที่จะเอาเงินคนอื่นเนี่ยเหรอ ระหว่างออกอุบายเอาเงินคนอื่นคุณก็วางแผนเอาไว้แล้ว ว่าจะกำจัดผู้ค้ารายย่อยที่ไม่ทำกำไรให้กับเบลเน็ตยังไงบ้าง คุณคิดว่าพวกเขาเน่ะเป็นภาระ คุณทำให้ผู้ค้ารายย่อยที่พอมีเงินมีกำลังจ่ายค่ามัดจำ5 เท่าเพื่อชดเชยส่วนที่คุณเสียไปในขณะเดียวกัน คุณก็อยากกำจัด พวกผู้ค้ารายย่อยที่จ่ายมัดจำไม่ไหวและกลายเป็นภาระของเบลเน็ต พูดอีกอย่างก็คือ คุณพุ่งเป้าไปที่ผู้ค้ารายย่อยเพื่อช่วยคุณเพิ่มรายได้และก็ลดค่าใช้จ่าย ประธานถัง แบบนี้มันไม่โหดร้ายไปหน่อยเหรอครับ
อย่างงั้นเหรอ ตลอด8 ปีที่ผ่านมา เพื่อช่วยผู้ค้ารายย่อยเหล่านั้น ผมลงเงินไปกว่าหมื่นล้านหยวน ผมถมทุนไปเรื่อยๆไม่ได้จริงไหม ถึงเวลาที่พวกเขาจะตอบแทนผมแล้ว
แต่อย่าลืมสิครับตลอด8 ปีที่ผ่านมาผู้ค้ารายย่อยเหล่านี้ช่วยก่อตั้งเบลเน็ตมาแล้วก็ทุ่มเทกันอย่างหนัก สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ก็เท่ากับแทงข้างหลังพวกเขา ประธานถัง ผมหวังจริงๆว่าครั้งนี้คุณจะยอมถอย เลิกทำร้ายพวกเขาได้นะ เทียบกับคุณแล้วเนี่ยพวกเขาไม่มีอะไรเลย
คุณอยากให้ผมถอยไปถึงไหนเลย
ตามหลักการ ใช้นโยบายเก่ากับผู้ค้าเดิมผู้ค้าใหม่ก็ใช้นโยบายใหม่ เราสืบสวนเรื่องนี้ละ เงินมัดจำของเบลเน็ตในขณะนี้ต่ำกว่าเว็บอีคอมเมิร์ซอื่นอยู่มาก ผมถึงไม่คัดค้านที่คุณจะขึ้นค่ามัดจำแต่ว่า นโยบายนี้มันควรจะมีผลเฉพาะผู้ค้ารายใหม่ สำหรับผู้ค้าเก่าๆ ผมขอแนะนำว่า ตราบใดที่พวกเขายังกลับมาเปิดร้านอยู่ ค่ามัดจำต้องลด 50%
50เลย ครึ่งหนึ่งเลยงั้นเลย
ผมว่ามันก็ยุติธรรมดีแล้วนะ ผมเห็นด้วยกับคุณเต็มที่เลย เพราะตลาดนี้ต้องมีมาตรฐานขึ้นเรื่อยๆ แต่เราจะลืมแรงสนับสนุนที่ผู้ค้ารายย่อยทุ่มเทกับเบลเน็ตไปไม่ได้เลย ลดค่ามัดจำลงครึ่งหนึ่ง เป็นแค่การชดเชยที่พวกเขาต้องเสียความรู้สึกไป ผมคิดถึงขนาดที่ว่า เบลเน็ตติดหนี้บุญคุณพวกเขาด้วยซ้ำ ถึงคุณกับผู้ค้าจะมีอินเทอร์เน็ต ที่ไร้ความรู้สึกคั่นอยู่แต่พวกเขาหลายคนก็เห็นเบลเน็ตเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพวกเขาเหมือนกับคุณ มันคือช่องทางเลี้ยงปากเลี้ยงท้องพวกเขา ประธานถัง ถ้าคราวนี้คุณยอมทำตามที่ผมบอก ผู้ค้ารายย่อยจะซาบซึ้งในน้ำใจคุณไปชั่วชีวิต
ใช่ ใช่ใช่
นั่นสิแบบ
ไม่รู้ยังไงต่อเนี่ย
การประชุมเนี่ย
เป็นยังไงก็ไม่รู้
นึกไม่ออกเลยอ่ะ
บริษัทห่วยแตกจริง
ไปไงต่อ
ใช่
ยังไง
เมื่อไหร่จะได้เงินคืนก็ไม่รู้
เลยนะงานนี้
นั่นไม่เจอ
เจอมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
บอกแล้วหน่อยเว้ยเจอ
เป็นไงบ้างอะไม่เจอ
ยังไงเป็นยังไงสรุป
เป็นยังไง
ไม่เจอ
บอกแล้วหน่อยสิยังไง
เป็นยังไงอะ
ทำไมทำหน้าเศร้า
<laughs>
เยี่ยมเลยแบบนี้ เห็นหน้าเศร้าใจแป้วเลย เยี่ยมไปเลย
เย้
เอาโยนโยนเอา รับไปนะ โย โย